สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาทำลาบอีสานกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆอร่อยๆนะคะ แบบบ้านๆนะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกันค่ะไปทำกันค่ะไปค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาทำลาบอีสานกันนะคะสับตั้งนานนานนะคุณผู้ชมค่ะกว่าจะเสร็จนะคะ คือเอาหมูมาเป็นชิ้นนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอามาคั่วนะคะ อันนี้ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะข้นหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสรสดีนะคะ หรือจะไปปรุงข้างนอกก็ได้นะคะชูรสรสดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปปรุงกันต่อนะคะก็มีเครื่องที่เราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะขอคั่วหมูก่อนนะคะให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะใกล้สุกแล้วนะคะ เอาแค่สุกพอดีนะคะไม่ต้องเอาสุกมากนะสุกมากเดี๋ยวจะ แข็งนะคะหมูจะแข็งนะคะ เป็นไปได้ก็บางคนชอบแบบมันๆก็ให้เอาหมูแบบติดมันนะคะ อันนี้ของมันเป็นหมูแบบไม่ติดมันนะคะก็เลยไม่ต้องเอาแบบ สุกมากเกินไปนะคะ พอแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็มีหอมแดงนะคะหอมแขกนะคะแล้วก็มะนาวนะคะ นี่ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะคะที่เราจะใส่นะคะแล้วก็ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะคะแล้วก็ แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ชูรสนะคะอีกครั้งหนึ่งนะถ้าถ้ายังไม่พอนะเราก็จะเติมชูรสนะคะไปทำกันค่ะเดี๋ยวเราจะหั่นผักนะคะ นี่ค่ะผักเราก็พร้อมแล้วนะคะเราไปปรุงกันเลยค่ะ อันนี้ผักกินกับลาบนะคะ ผักปักเป็ดอันนี้ผักเคสนะคะ แล้วก็อันนี้ใบชะพูนะคะอ่าอันไหนไม่ดีก็เด็ดทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะก็มีประมาณนี้นะผักหน้าบ้านเองนะคะไม่ได้ไปซื้อนะคะก็มีมะเขือเนี่ยแหละค่ะที่ซื้อค่ะ หลงอยู่ลูกนึงนะคะ คุณผู้ชมคะเราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะใส่ เครื่องปรุงนะคะ นี่ ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็ผักนะคะ มือสะอาดแล้วเด้อ สะอาดแล้วนะคะ มือนี่แหละ พ่อแม่ให้มานะคะ ต่อไปก็เป็น พริกนะคะ พริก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  พริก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 ใส่ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ก็ใส่ตามใจชอบเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วก็มะนาวนะคะ มะนาว มะนาว มะนาวอีกนะคะ เออ ช้อนเรามีแล้ว เปรี้ยวเค็มเราก็จะมา ชิมดูนะคะ ประมาณ ประมาณนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันจะมาชิมนะ น้ำปลาค่ะ ใส่สองรอบนะคะ ประมาณนี้อ่ะชูรสนิดนึงนะคะ จริงๆชูรสมันใส่ไปแล้วนะคะ ใส่อีกนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็ รวนเลยค่ะ คนคนคนนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำลาบอีสานเนาะ ลาบอีสานทำแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย ไปซื้อเขาแพงมากเลยนะ ซื้อหมูมาโลนึงก็ ร้อยนิดๆนะคะ ถ้าหมูแบบติดมันจะอร่อยนะ ทีนี้ว่ามันก็ งดงดมันมั่งค่ะ ก็เลยเอาประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ เอามือข้างเดียวอีกนะ <laughs> นี่ประมาณนี้นะคะ แซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ถ้วยนี้ถ้วยใส่หมูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยววันก็จะเช็ดทำความสะอาดเอานะ แล้วก็จะถ่ายรูปค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ จัดแล้วนะคะ แล้ววันก็ถ่ายรูปแล้วนะคะ ใช้ผักพื้นบ้านนะคะ ที่เราจะเอามากินกับลาบนะคะ ก็มี ใบหูเสือนะคะนี่ค่ะ ใบหูเสืออันนี้บักผักเค็ดนะคะ แล้วก็ใบชะพูแล้วก็มะเขือนะคะ นะคะมีอะไรก็เอามากินได้นะคะ ชิมกันค่ะ อร่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปทำดูนะคะ อืม โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปกันเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคลิปนี้ขอจบ ก่อนนะคะไว้เจอคลิปหน้านะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ากดกระดิ่งดำไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ